คุณมีโอกาสได้สิ่งใหม่ใหญ่กว่าเดิมย้ายโยกย้าย
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับหมื่นเทวฤทธิ์ครับ
อาจารย์ศรีค่ะ ชี้ดวงดาวพฤหัสมหาอุดราศีพฤษภ
ความหวังใหม่
ความหวังใหม่ใหญ่กว่าเดิม
ใหญ่กว่าเดิม ก่อนรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ท่านสามารถทักจองคิวทางไลน์ได้เลยค่ะ
ดาวพฤหัสบดีนะครับ สถิตในราศีกรกฎในตำแหน่งมหาอุจเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคมถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม หกแปด นี้นะครับ แปดสิบสอง วันนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภเนี่ยต้องการจะจะทำอะไรนะครับ ไม่ว่าในมุมของผลประโยชน์โชคลาภการติดต่อการประสานงานการสื่อสารใดๆเนี่ย
อืม
ต้องเร่งมากหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าดาวสถิต แปดสิบสอง วันเนี่ยช่วงแรกเนี่ยที่อยู่เนี่ยโดยเฉพาะเดือนตุลาคมทั้งเดือนเนี่ยจะมาแบบเสิร์ชมาแบบรวดเร็วทุกอย่างมันจะรวดเร็วมากมันจะหมุนเร็วมากนะครับพอหลังจากเดือนตุลาเข้าเดือนพฤศจิกาเนี่ยดาวพฤหัสบดีเนี่ยจะจะอยู่ในภาวะมน
ใช่ค่ะ อืม
มนคือนิ่งๆอ่ะเดินหน้าแบบนิ่งๆแบบช้าๆจนแทบมองไม่ออกนะค่อยๆก้าวไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอเข้าเดือนธันวาปุ๊บเนี่ยพักเลยพักคือถอย
อืม
เดินถอยหลังแล้วพอผ่าน ยี่สิบสาม ธันวาปุ๊บถอยหลังกลับเข้าราศีมิถุนเพราะฉะนั้นมันเหมือนการชิมลางการได้ตำแหน่งมหาอุจช่วงนี้โดยเฉพาะช่วงเดือนตุลาคมเนี่ยมันเหมือนการชิมลางไว้ทดลองอุดทดลองบู๊ทดลองลุยทดลองได้
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอะไรดีๆที่เกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภโดยเฉพาะในเดือนตุลาคมเนี่ยให้รู้ว่าหลังจากนั้นอีกครึ่งปีอ่ะมันจะกลับมาอีกแล้วกลับมาใหญ่กลับมาโตเพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือเตรียมตัวรับ
ค่ะ อืม อา
อืม
นะคะ
สมมุติได้ร้อยรอบหน้ามาพันมาหมื่นแน่เตรียมเลยอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นเกณฑ์ภาวะแบบนั้น
อ่า โอเค มาดูนะคะ เรื่องแรกของพฤษภที่จะได้ก็คือโชคลาภมาในเรื่องของการติดต่อ เพราะฉะนั้นใครที่เป็นพฤษภเนาะ ต้องบอกก่อนว่าพฤหัสเป็นดาวใหญ่ เพราะฉะนั้นหนึ่ง ถ้าอยู่ในโหมดของการติดต่อ คุณอาจจะอยู่ในหมวดของการนำเข้าส่งออกก็ได้ อันนี้ถือว่าตรงดวงที่สุดนะคะ แต่อย่างที่บอกทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องแล้วแต่พื้นดวงคุณนะ จริงๆอาจารย์ศรีอยากให้ทุกคนเช็คนะ เช็คดวงนะคะว่าพื้นเดิมพระรหัสของคุณเนี่ยให้คุณหรือให้โทษในด้านใดนะคะ เป็นเกณฑ์ดีดีเท่าไหร่ดีในเรื่องอะไรนะคะ อันนี้อยากให้ลองเช็คดูนะคะ จะได้เข้าใจความเป็นมาของดวงตัวเองนะคะ ว่าพระรหัสมาเรื่องอะไร แต่ถ้าณจังหวะจรช่วงนี้ก็คือความหมายว่าโชคลาภนั้นเกิดจากการติดต่อเป็นสำคัญ
อืม
เพราะฉะนั้นค้าขายนำเข้าส่งออกการติดต่อเป็นนายหน้าเป็นตัวกลางนะคะ อันนี้คือความหมายโชคลาภที่คุณจะได้นะคะ ส่วนหนึ่งนะคะที่อาจจะต้องระมัดระวังก็คืออย่างที่บอกระยะเวลาท่านสั้นๆนะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าดาวในพื้นเดิมคุณถึงนะคะ คุณมีโอกาสขายที่ได้
อืม
ขายอะไรได้ ปังๆแน่นอน แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นดวงที่แบบว่าพื้นเดิมมันยังอึมครึมมันหรือเลื่อนไปเดือนสองเดือนสามถัดจากนี้ มันอาจจะนิ่งๆนอนๆสนิทแล้วอะไรที่เห็นแล้วคว้ากำลังจะคว้าแล้วมันไม่ได้ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นข้อที่เราต้องระมัดระวังว่าหนึ่งลองเช็คดวงดูว่าเรื่องอะไรได้หรือไม่นะคะสองนะคะช่วงระยะเวลาคุณอาจจะต้องเร็วหน่อยนะคะไม่สามารถที่จะช้าได้เลย
อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องฟิกแล้วก็ระมัดระวังค่ะ
ดาวพฤหัสบดีอีกเรือนหนึ่งของของชาวราศีพฤษภนะครับ มาจากราศีธนูหรือว่าเจ้าเรือนมรณะนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลัน โดยเฉพาะเปลี่ยนแปลงในเชิงสังคม เชิงโครงสร้างที่ชาวราศีพฤษภเนี่ยเกี่ยวพันอยู่
อือฮึ อืม
ก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ค่ะ
มุมนี้จะเหมือนทุกขลาภอะเสียก่อนเสียก่อนแล้วค่อยดีนะครับ
อืม
มันไม่ใช่แบบดีปุบปับเหมือนในมุมของอาจารย์ศรีนะมันคนละมันคนละเว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภที่กำลังรอการเปลี่ยนแปลงกำลังรอการโยกย้าย เดือนตุลาเนี่ยเป็นเดือนที่เหมาะ
อืม
เหมาะมากนะครับเหมาะที่จะเร่งที่จะตามที่จะเตรียมตัวที่จะแบบมีข่าวว่าจะจะให้ขยับอ่ะได้ยังอะไรเงี้ย <laughs> มันก็อาจจะมีมีมีจี้มีตามกันนิดนึงเพราะฉะนั้นเดือนตุลาคมเนี่ยชาวราศีพฤษภอาจจะเสียอะไรปุบปับ
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
แล้วก็ได้อะไรปุบปับอาจจะในเชิงของทรัพย์สินมรดกก็ได้นะครับ
อืม
แต่ให้รู้ว่า สอง ตุลาถึง ยี่สิบสาม ธันวาเนี่ยมันต้องมีเหตุให้เสียแหละแต่จะเสียอะไรเท่านั้นเองนะครับ
ค่ะ
เสียอย่างน้อยที่สุดก็อาจจะเสียชื่อเสียง
อืม
แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือชื่อเสียงเหมือนกัน
อือฮึ
ถ้าเราสูญเสียชื่อเสียงในมุมที่เราบริสุทธิ์บอกได้เลยสิ่งที่คืนกลับมามหาศาล
อืม
แต่ถ้าเสียแบบเออเรามีปัญหาจริงๆเราเราทำไม่ถูกไม่ต้อง โดยเฉพาะในเชิงของเรื่องชู้สาวเรื่องมือที่สามนะ ชื่อเสียงกลับมาเหมือนกัน แต่แบบถูกกดแบบยับเลยอ่ะ
อืม <chuckles>
แต่ก็อยากจะบอกเหมือนกันนะ โลกโซเชียลสมัยเนี้ย การที่เราอยู่ในแสงอ่ะ ไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบลบหรือว่าบวกอ่ะ
ค่ะ
มันก็ได้แสงเหมือนกันนะ
อืม
เออ แต่แต่แสงคนละแบบแค่นั้นเอง เราก็พลิกวิกฤตเป็นโอกาสในภายภาคหน้าได้นะครับ
อืม
คราวนี้สิ่งที่สำคัญที่ชาวราศีพฤษภควรระวังมากอย่างหนึ่งก็คือผู้ใหญ่
อืม
ชาวราศีพฤษภเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะต้องผละจากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งไปอ้างอิงกับผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งเพราะฉะนั้นการจากกันด้วยดี
อืม ค่ะ
เออ หรือการเว้นระยะห่างแต่ว่าผลประโยชน์ยังพ่วงกันอยู่อันนั้นเป็นเรื่องดี
อืม
ถ้าหักปุ๊บแล้วเปลี่ยนขั้วเลยเนี่ยอันตราย อันตรายบอกได้เลยอันตราย
อืม
เพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภนะครับทำอะไรอ่ะต้องต้องเหลือเยื่อใยนะ ต้องเหลือเยื่อใยอย่าตัดใครแบบเด็ดขาด เพราะว่า ในระยะเวลาอันสั้นข้างหน้ามันจะต้องกลับมาอุ้มชูกันมาพึ่งพากัน
อืม นะคะ อีกนัยหนึ่งนะคะ ในมุมดวงของชาวพฤษภนะคะ ก็คือ หนึ่ง คุณมีโอกาสเปลี่ยนบ้านสถานที่ทำงานย้ายนะคะ
อืม
นะ แต่ว่าเปลี่ยนดีไหมดีนะคะ เช่น บ้านใหญ่กว่าเดิมนะคะ ซื้อบ้านข้างๆเนี่ยนะเยื้องๆไปเลย
อืม
เล็งไว้แล้ว จังหวะนี้แหละกูเอาแน่นะคะ คุณมีโอกาสได้สิ่งใหม่ใหญ่กว่าเดิม ย้ายโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หน้าที่การงานทรัพย์หรืออะไรก็ว่ากันไป อันนี้คือในหนึ่ง อีกในหนึ่งนะคะ มีโอกาสได้ขยับขยายสังคมไปสู่สังคมที่เขาเรียกว่า up level เนาะ สังคมชั้นสูง สังคม อ่า ความรู้การศึกษาการเงินที่ใหญ่นะคะ สุดๆนะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือความหมายของการ up level นะคะ ในเรื่องสังคมนะคะ อีกข้อนึงนะคะ มีโอกาสนะคะ โชคลาภนั้นมาอยู่ในโหมดของคนรอบตัวคุณนะ เอ่อ พี่น้องเพื่อนฝูง โอ้โห มันเฮงว่ะ อะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วเราก็ได้พลอยอานิสงส์ตรงนั้นด้วยนะคะ คือไม่ได้ข้องเกี่ยวกับคุณโดยตรง ทั้งนี้ทั้งนั้นที่อาจารย์ศรีพูดมาทั้งหมดกับอาจารย์หมื่นพูดมาทั้งหมด มันอยู่ในพื้นเดิมของพวกคุณน่ะ ว่าคุณจะได้ในเรื่องใดเกี่ยวข้องกับอะไรคะ
อืม ก็หลักๆนะครับพฤหัสบดีในพื้นเดิมอยู่ในตำแหน่งไหนเสริมในเรื่องของการเดินทางการติดต่อเข้าไปเรื่องนั้นก็จะเด่นขึ้นอ่าโดยโดยประมาณแต่ถ้าเป็นไปได้ก็ก็เช็คดวงเถอะนะฮะ
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกครับว่าความหวังใหม่ใหญ่กว่าเดิม
อืม
มันเป็นจังหวะที่ชาวราศีพฤษภมีความหวังมีโอกาสเพราะฉะนั้นอย่าทิ้งความหวังอย่าทิ้งโอกาสถึงแม้มันจะเป็นแค่ลิบหลี
ใช่
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันสามารถขยายเป็น
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้
ใช่นะคะ
นะฮะ คราวนี้ก็อยากจะแนะนำชาวราศีพฤษภนะครับในเรื่องของน้ำหอมนะครับ
ค่ะ
น้ำหอม
เสริม
แม่พระเพลิงนะน้ำหอมธาตุไฟน้ำหอมเตโชธาตุทำไมต้องเสริมธาตุไฟนะครับเพราะว่า
อืม
ชาวราศีพฤษภเนี่ยต้องได้เดินทางต้องได้ร้อนแรงสถานการณ์เป็นยังไงก็ช่างคุณจะต้องเฉิดฉายต้องมีแสงต้องมีออร่ากลิ่นน้ำหอมแม่พระเพลิงหรือกลิ่นน้ำหอมธาตุไฟของเราเนี่ยจะทำให้ชาวราศีพฤษภเนี่ยดูร้อนแรงมากขึ้น
ค่ะ อืม อืม
นะครับโดยเฉพาะใช้ตอนเข้าหาผู้ใหญ่
ค่ะ
ใช้ตอนขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกได้เลยว่า
อืม
คุณพระรักษาเทวดาเอ็นดูแน่นอน
อืม
นะฮะ กลิ่นต่อมาก็คือกลิ่นราชาวดีบู๊ลุยปะฉะดะ
อือฮึ
คุณต้องได้บู๊คุณต้องได้ลุยคุณต้องได้เดินทางคุณต้องได้เข้าหาคุณต้องได้ไปหาคนนู้นคนนี้โดยเฉพาะคุณต้องได้ทวงงานเดิมทรัพย์เดิมสินเดิมเงินเดิมที่คนอื่นเอาไปเอากลับคืนมานะครับถ้าต้องการของเดิมของเรากลับมาน้ำหอมกลิ่นราชาวดีบู๊ลุยพูดให้เด็ดขาดพูดให้ชัดเจนคำว่าพูดให้เด็ดขาดกับการตัดขาดคนละเรื่องนะครับการพูดแบบชัดเจนจะทำให้น้ำหอมกลิ่นราชาวดีนั้น
อืม อืม อา ค่ะ อืม
มีฤทธิ์มากขึ้น
อืม
ทำให้เราเด็ดขาดได้มากขึ้น
ค่ะ
ขออวยพรให้กับชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับ ความหวังใหม่ใหญ่กว่าเดิม ไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่ ไม่ว่าจะใหม่จะเก่านะครับ ขอให้ชาวราศีพฤษภนะสำเร็จกับทุกๆความหวังทุกๆความต้องการครับ
ค่ะ ขอให้พฤษภทุกท่านนะคะ มีสังคมใหญ่ขึ้นนะคะ คุณภาพชีวิตดีขึ้นนะคะ เป้าหมายใดที่เราหวังใหญ่ ขอให้ไปให้ถึงค่ะ
ท่านที่ชมคลิปของเราแล้วนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอให้ทำอะไรก็ขอให้สำเร็จนะฮะ ฝากติดตามผลงานของแอนหมื่นศรีในทุกๆช่องทางด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รับจัดพิธีบวงสรวงและเครื่องบวงสรวงโดยทีมงานมืออาชีพ ไม่ว่าจะตั้งศาลยกเสาเอก บวงสรวงประจำปี บวงสรวงพระแม่ธรณีหรือศาลหลักเมือง ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนชุดเล็กชุดใหญ่เราก็ยินดีให้บริการทักมาสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ